สวัสดีครับพบกับผมเทพช้างนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเติมเกม dragonica 10,000 บาท เพื่อเปิดกิจกรรมใหม่นะ ก็คือเซต Angel Gacha Box นี่ผมเติมไปแล้ว10,000ได้มา250กล่องนะ คือมัน เติม10,000ก็จริงนะ แต่ถ้าเราเอาของพวกนี้ไปขายอะแล้วก็จะได้คืนประมาณ 9,000 เราก็จะเปิดอันเนี้ย250กล่อง เพื่อที่เราจะได้ นั่นแหละ Angel สัก แค่ได้ปลดส้มชิ้นหนึ่งก็คุ้มแล้วนะ เพราะว่าปลดส้มตอนนี้ขายกันประมาณ 1,500 บาท โอเค นี่250กล่องนี้แค่ปลดส้มมาชิ้นเดียวคุ้มเลย อย่างอื่นมาก็ถือว่ากำไรเพิ่มเติมนะ แล้วก็มีเหรียญกาชาเปิดเล่น50เหรียญด้วย มาดูกันต่อไปนะ โอเค แล้วมีแฟนด้วยนะ ที่รักส่งเสียงหน่อย อ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ เสียงหมาเย็บ ไหนไม่มีเสียงแฟนผมเลย อยู่หรือเปล่า
เนี่ยเหรอเขาต้องพูดอะไร
นี่เขาต้องพูดอะไร นี่โอเค เริ่มเลยนะที่รัก เราจะเปิดทีละกล่องแบบช้าๆหรือรวดเร็ว ไปเรื่อยๆนะเนิบๆ อันนี้คือที่รักมองเห็นของด้วยใช่ไหมว่ามีอะไรบ้าง
ก็คืออันบนก็คือดีสุดปะ
อันเนี้ยมันเป็นเซตไง เซตมีทั้งหมด7ชิ้น แล้วก็มี3อันเนี้ยที่ดี อันนี้ขายได้ 1,500 อันนี้ขายได้400 อันนี้ขายได้100 พวกนี้ขายได้ชิ้นละ500ถึง 1,500ก็คือแค่พวกนี้มาคุ้มเลยชิ้นเดียว มาเริ่ม250กล่องกล่องแรก teleport อันนี้เกลือนะ weapon อันนี้ก็เกลือนะ อันนี้ โอ้โหเอ้ย ไปต่อ soul 50อันนี้ก็เกลือ3กล่องละ โอ้โห เกลือ weapon โอ้เกลือรัวๆคาว อันนี้เป็นไอที่วางไว้ตรงนี้ด้วย กดเลข7เปิดเดี๋ยวจะได้ไปลุ้นว่าแบบว่ามีอะไรเด้งมาตรงนี้ 1 2 3นี่คืออะไรเนี่ย อันนี้คือกันแตกเหรอ กันแตกเหลือง เจ๊ง EXP คูณ กันแตก weapon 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 EXP teleport โคตรเกลือเลย
ดูยังไงอะว่าได้อะไร
so skill point นี่ไงสีเขียวๆเห็นปะ
ฮะ
เนี่ยสีเขียวๆมันจะบอกชื่อ ว่าเขาเปิดแล้วเขาได้อะไรเนี่ยได้รับ
อ๋อ
โอเค weapon ไอชุบชีวิตชุบชีวิต teleport ชุบชีวิต soul อันนี้ อะไรนะ score คืออะไรวะนี่ ไอสกอร์นี่คืออะไรนะ insulin score อ๋อมีการแตกฟ้าด้วย ไปต่อ โหตีบวกเหลืองชุบชีวิต เกลือชิบหายเลยวะ เหลือกี่กล่องอันเนี้ยเหลือ จะเปิดครบ50กล่องแล้ว อีก9กล่องก็คือจะไปแล้ว50 เฮ้ย50กล่องแล้วไม่ได้เลย อะไรต่อ โอ้โห โคตรเกลือเลยว่ะทุกคน teleport หินตีบวก Teleport รัวๆ teleport EXP teleport โอ้โห นี่จะผ่านไป100กล่องแล้วนี่นี่10,000เราจะไม่ได้สักชิ้นเลยเหรอวะ เชี่ยไม่มาสักชิ้นเลยว่ะ โอ้ตายแล้ว เฮ้ยมาหน่อยเฮ้ย จะขาดทุน500ซะแล้วกู ขอร้องซิลสกอร์ได้ไหมอันนึง โอ้โหปลดขาว150 บาท เปิดเป็น100กว่าอันได้มา150ได้ต่ออย่างน้อยก็มาอย่างน้อยก็ทำให้รู้ว่ามี teleport โอ้โห skill point โซ teleport นี่ skill point นี่กูได้เยอะมาก เหลืออีก112กล่องเท่านั้น ยังคงเจ๊งอย่างต่อเนื่อง เฮ้ย Angel Angel ได้ Angel มาหุยชิ้นนี้ 1,500 บาท
เท่าไหร่
คุ้มแล้ว
คุ้มเหรอ
คุ้มชิ้นนี้แพงที่สุด ไหลคือแพงที่สุดไหลขายได้ 1,500 บาท เพราะว่าไหลมันบวก crit damage 15 yes yes ชิ้นอื่นๆน่ะเนี่ยถุงมืออะไรเงี้ยชิ้นละ300เว้ย ไหลแพงสุดขาย yes yes
<laughs>
เอ้ยโอ้ใน7 ชิ้น
เอ้ยแล้วกล่องที่เหลือมันสามารถแบบขายได้ปะ
ขายไม่ได้มันเขาห้ามขายเขาให้มาเปิดอย่างเดียว เฮ้ยดีใจว่ะคุ้มแล้วเติมไป โอ้ นึกว่าจะไม่ได้แล้วอยากได้อีกอันหนึ่งคืออะไรรู้ปะ ปลดส้มปลดส้มก็คือเป็นคัมภีร์อย่างเงี้ยแต่เป็นสีม่วงแต่มันเอาไปปลดแล้วมันจะได้สีส้มเขาเลยเรียกปลดส้มแต่สีม่วง
อืม
ไปอีก104กล่อง อุ้ยดีใจว่ะได้สักที แล้วได้ของดีด้วย แล้วเปิดชิวๆละ100อัน ลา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  โอ้ดีใจว่ะ อุ้ยอ๋อไม่ใช่ เหลือกี่กล่องเนี่ย74กล่อง เฮ้ย Angel รองเท้า ตึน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 อันนี้ขายได้400ตึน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  ไปอีกสักหน่อยไปอีกสักชิ้นไป ขอปลดส้มกับ Angel สักชิ้น เหลือกี่กล่องใน60เฮ้ย60กล่องได้อยู่ชิ้นหนึ่ง ไม่แย่ไม่แย่ teleport กับตีบวกมาเรื่อยๆเลย เหลือกี่กล่องเนี่ย42 weapon soul teleport EXP นี่กูได้ EXP มากูเวลได้ยันชาติหน้าเลยเนี่ย weapon เอ้ย Angel ถุงมือถึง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 ใช่ได้อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
อันนี้ก็ขายได้ประมาณ300-400เหมือนกัน ชึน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  โอ้ย
กี่อ่ะ
เหลืออีก16กล่องสุดท้าย
ถึงจะหมด
เนี่ย15น่าจะไม่ได้แล้วล่ะ ถ้าได้อีกก็ เดี๋ยวคนจะเกลียดเอา โอเคไม่ได้เลยละ Oh my god Oh my god มาคิดเงินกันไหม มาคิดว่าเราได้มากี่บาทไหม
อ่ะดิอยากรู้ด้วย
อันเนี้ยเอาไปขายได้ใบละ 4.7 ตอนเนี้ยอันนี้ก็คือที่เขาขายอยู่นะ นี่ได้ 2,300 การแตกตอนนี้มี 1,010 ใบ อันนี้เอาไปขายได้ประมาณ 3.7 3,700 การแตกเหลือขายได้ 4.7 เหมือนกัน 900อ่ะบวกอะไรกัน ก็เป็น 7,000 แล้ว แล้วก็หินนี้ขายได้ 2,000 ตอนนี้แต่ตอนนี้คือมันหมดตลาดไปแล้วอาจจะราคาขึ้นแต่ 2,000 พอ 2,000 ก็เป็น 9,000 แล้ว แล้วก็ได้อันนี้มา 1,500 บวก 1,500 เป็น 10,500 แล้ว แล้วบวก2อันนี้เอา700
อืม
พอ ปุ๊บแล้วก็บวกปลดขาวอีกอัน150นี่ อันนี้คือคร่าวๆนะยังไม่เสร็จนะเพราะว่าเหลือเหรียญกาชาอีก กาชานี้ซื้อมาเดี๋ยวไปเปิดในตู้ต่อตอนนี้ได้มาเป็น 11,377 บาท คือได้กำไร 1,100 แล้ว นี่คือดวงดีได้ไหลนะไปเอาแบบจริงๆเลยถ้าไม่ได้ไหลนี่คือเจ๊ง นะ ไหลนี่คือกู้ชีวิตจัดอะ ไปเราไปหมุนกาชาต่อนี่ถ้ากาชาเราได้ลุ้น50 ครั้งอะถ้าดาบพวกนี้มาก็ขายได้อีก อันนี้ขายได้ 2,500 อันนี้ขายได้ 1,100 กาตาชมพูขายได้แล้วก็มีปลดส้มเนี่ยปลดส้มกับ 1,500 อย่ารอช้าเลยไปเลย อุ๊ยอันนี้มีดาบ มีปลดส้มแต่ไม่มีคาถากับกาตา ต้องเป็นคาถาพระกับกาตาเท่านั้น นอกนั้นไม่เอาแล้วก็ไม่มีอะไรเลยเกลือมาก50 อัน อุ๊ยอันนี้คุ้มมากได้นี่2อันเลยแต่ถ้าสุ่มได้อะนะ โอ้โห โอกาสมันน้อยมาก มีปลดฟ้าด้วยอันนี้ก็ขายได้ประมาณ300
ดีปะ
ไม่ดีอันนี้เกลือ ถ้าให้ดีต้องเป็นแบบว่าของเขียว อันนี้ไม่มีอะไรเลยนี่อันนี้กับอันนี้ใครได้ อันนี้เกลือ เมื่อกี้เราคุ้มแล้วอันนี้เราเปิดครั้งแล้ว50 ครั้งอะโคตรนาน โอ้ยได้ไหลมาว่ะดีใจว่ะ บวกคริแดมตั้ง10 เปอร์ แล้วเขาเสียงดังว่ามันรู้สาว ได้ยินพี่ทักมาว่ากินไอติมนะยังไม่ได้ตอบเลยบอกว่าได้
เจออยู่แล้ว ไอติมน้องเหรอ
เขาได้ เขาซื้อมาแต่ไม่เป็นไรเขาขโมยไวตามิลมันมา ดีใจว่ะ ผมเมื่อกี้เกือบหลับแต่กลับมาได้ มันกว่าจะมานี่คือนานมากเลยปะ เราเปิดไปแบบหลายอันแล้วนะ
ก็ครึ่งหนึ่งอะก็ครึ่งหนึ่ง้ได้นะ
โอ แล้วกว่าอะไรจะมา โอกาสน้อยอยู่ที่จะตกอาวุธ เดี๋ยวเราจะต้องไปเอาไอเศษแฟร์กากาไปผสมอีกที มันจะได้แบบของฟ้าเอาไปขายได้100 กว่าบาท200อันนี้ต้องได้อันนี้เนี่ยขายได้1,000 2,000แล้วได้โคตรยาก ได้ดาบนี้ก็โอเคนะเอาไปใช้สวยดิ เพิ่มคีย์แดม10 เปอร์แต่ไม่ได้ เกมไม่ให้ เกมบอกอะไรนักหนาเมื่อกี้ก็สุดคุ้มแล้ว เดี๋ยววันที่2อะราคาจะขึ้นไอ้พวก Angel วันที่2มันหมดไง ยังดีใจไม่หายเลย ได้ก็เลยต้อง1,000 บาท ขายออกหรือเปล่าอีกเรื่องนะเอาจริง แต่มีคนรับไหลอยู่1,300หมูเห็ดเป็ดเอกอีเอกเอก ตอนนี้เกลือมากตรงนี้ อาวุธไม่มาไม่เท่าไหร่สีฟ้าไม่มาด้วย ยังมีคาถาไหม
อืมอุ้ยแต่ว่าเดือนนี้เป็น สิ้นเดือนที่เขาดวงดีนะ
เดือน แต่ที่เราต้องเปิดให้เขาสิ ไม่ใช่เขามานั่งกดเอง
แต่ว่ากระเป๋าเขาก็ถือว่าดวงดีนะเมื่อวันนั้นเขาบอกแค่หลักเดียวว่าเขาอยากได้เดนิมอะไรก็ได้ที่เป็นเดนิมแล้วเดนิมก็ออกเลย
เดลินิว
สีไงสีกระเป๋าอะ
รู้
ที่เขาอยากได้
แต่ดวงไม่ดีเพราะว่าที่รักบ่นอยู่ เรื่องอื่น
แต่ดวงไม่ดีที่ได้อีอันนั้นมา
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไร
แต่ตอนนี้เขาดวงไม่ดีกับไอเหรียญหมุนเนี่ย ชิวๆ และออกยากเกิน อาวุธเนี่ย นี่ก็ให้กูตีบวกเก็บยับด้วยสิ
อีกครึ่งทางเลยนะที่ต้องเปิดอะ
20 อันเอง ลงคลิปพวกนี้แต่คนในกลุ่มเทรดก็คือจะรู้หมดแล้วนะว่าได้อะไรมาเพราะเดี๋ยวจะไปขายละ คือคนในแต่คนในกลุ่มเทรดก็ไม่รู้ได้มาจากไหนอาจจะรับมา20 เหรียญ
ของนี้มันคือได้มาจาก กล่องเมื่อกี้เท่านั้นเลยเหรอ
ใน Angel ต้องเติมเงินเท่านั้น นี่ไงเขาบอกเรทอยู่เนี่ยว่าเติมเนี่ยเห็นปะ300 บาทได้6 กล่อง 10,000 บาทได้250 กล่อง แล้วรู้ป่ะไอหินเมื่อกี้ที่เขากดซื้อเห็นปะ มันต้องเติม 10,000 บาทแล้วมันก็จะต้องเอาเงิน 10,000 ไปใช้แล้วมันจะได้แต้มนี้ แล้วก็แต้มนี้ไปซื้อแล้วคิดดูดิมี50 ก้อน คนต้องเติมไป 500,000 ถึงจะหมดนั้น แล้วหมดแล้วด้วย อันนี้คือแค่คนเฉพาะคนเติม 10,000 นะ ยังไม่นับพวกแบบคนเติมทีละนิดทีละนิดนะ จริงปะ เขาไม่เคยคิดว่าเขาจะเติมเกม 10,000 กันนะชีวิตมันเกิดมาทีเดียวกระเป๋าเต็ม กระเป๋าเต็มแล้วก็ต้องไป นี่ไปอันนี้ต่อดูชุดมาใหม่สวยปะ ชุดว่ายน้ำ ชุดสงกรานต์
อืม
มีของผู้หญิงด้วยน่ารักนะของผู้หญิงนะดูดิ เหมือนชุดไอ้เฟื่องเลยอะ
อืม
โอเคไป มันจะมีสิทธิ์ได้ special นี่ของผู้ชายผู้หญิงอะผู้ชายวะผู้อยากได้ หมวกมันดูน่ารักดีดอกไม้เขาอยากได้แบบทั้งเซตเลยเขาชอบน่ารักดี
น้องดูชอบอะไรแบบนี้เนาะ
มันน่ารักดีอะ แล้วเขาอาจจะไม่ได้ด้วยได้สีเขียวเอ้ยสีเขียวยังชื่อว่าโชคดีอยู่ สีเขียวมันจะเอาไปใส่ได้5 แต้ม โอ้
เอามันใส่เลยไม่ได้เหรอ
ไม่มันไม่สวยไง
อันนี้คือฟิลย่อยสลายเหรอ
ใช่ย่อยไม่ไปย่อยให้ได้สีฟ้าไง มันแยกกันวะผู้ชายผู้หญิงวะ เอาตีนมาตีนเปล่านะมาทำไมมาเนี่ย โอ้โหแล้วเกลือโอ้โห สีขาวคือเกลือสุด
เยอะสุดเลยเหรอ
โอ้ชีวิตเดินผ่าน เอ้าอ๋ออันเก่า ขอเสื้อผู้ชายดิ นี่คือกางเกงนี่ของผู้หญิงหมดเลยโอ้โหตายแล้ว แล้วของแฟร์ผู้หญิงมา2อันผู้ชายมาอันเดียวคิดอะไรอยู่ แล้วมีแต่ของผู้หญิงนั้นมีตีนผู้ชายนี่
อืม
โอ้โห ก็ไม่ใช่แหละ เกลือคือน้อง มันไม่ออกเองกางเกงผู้ชาย
ตึ๊ดตึ๊ด
กางเกงผู้ชาย
อันนี้คือไม่ได้เอากำไรแต่เอาใส่เหรอ
เอาไปขายแล้วแหละแค่อยากได้ไปงั้นแหละ เพราะเขามีปารีสอยู่แล้วนะ เขาไม่ใส่ให้เปลืองเงินหรอกนะ เขาแค่อยากได้ให้ครบเซตประเทศดิ แล้วแฟนผู้ชายมีชุดเดียวเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้ว
ไม่ แต่ได้ท่อนล่างนะ
150 บาท นี่ก็ไปหาเสื้อกันต่อ เฮ้ยทำไมมีสีฟ้า2อันนะเขาใส่อะไรผิดไปวะเนี่ย ไม่ได้ดูด้วยเมื่อกี้ เสื้อ เฮ้ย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  อ้าว เราได้เสื้อเลยนั้น เป็น2ชิ้นแล้ว โอเค
แต่ดอกไม้บนหัวน่ารักสุดเลยนะ
เดี๋ยวก็เอาต่อไงมันยังไม่หมดเลยมันเหลือ15 เหรียญ ต้องเอาดอกไม้กับตีนครบเซตพอดี4ชิ้น เอากดผิดเมื่อกี้ของดี อุ้ยโอ้โหตกใจนึกว่าได้ปลดฟ้า300นะ คุ้มและอันนี้ได้เงินเพิ่มอีก300เสื้อกับกางเกงฮาวาย เมื่อกี้ระบบมาเท่าไหร่นะบวกเพิ่มอีก300มีกำไร1,600อิ่มอิ่ม อิ่มคุ้ม นี่เป็นเพราะบารมีที่รักเขาต้องแบ่งเงินให้เราปะ ไม่ต้องหรอกเนาะ
ของหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นะว่าที่รักลงทุนด้วยปะ2,000อะ
เออจริงด้วย เขาต้องคิดยังไงดีอะ
<laughs>
กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ดีอะ
ไม่ได้ถ้าเจ๊งอะ
ถ้าเจ๊งก็คืนเต็มจำนวน
แล้วถ้ากำไรอะก็คืนเต็มจำนวน
อุ้ย กำไรสัก10%ดีไหมนะ
ถ้าเขาไม่ให้อะไรจะเกิดขึ้นอะ
เราจะฟ้องสาว
ฟ้องไปก็เท่านั้นสาวก็อดเหมือนกัน
อ่าเขารู้
ว่า
เขาจะโพสต์ story ว่าที่รักเติม ใน story ที่รัก
อะไร <laughs> เจ้านี่ทักมาเป็นล้านกูว่า โอเค3เหรียญสุดท้าย หมด เดี๋ยวไปเปิดต่อ
มันไม่มีสคริปต์หรอแบบ skip skip อะ
ไม่มีอะดิ ต้องลุ้น อุ้ยได้สีเขียวมาด้วย เออดี มา เฮ้ย เขาได้ตีนมาด้วยเหรอ อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่ ตีนสีเขียวคนละอัน
ทำไมมันถึงมีสีฟ้าสองอันนะ
ก็เพราะว่าเขาใส่สีเขียวไปไง
ไม่เห็นเข้าใจ
มาลุ้นกันเถอะ ต้องได้หมวกเนาะ รีหาหมวกก่อนรีได้5 ครั้งอะ แล้วหมวกไม่มาเลยเนี่ย หมวกไม่มาเลย เอออันนี้หมวกผู้หญิงด้วย ไม่ใช่ผู้ชายด้วย ไม่ใช่เซตเขาด้วย แล้วเขาก็จะได้มัน เฮ้ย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 ได้ก็เฮียแล้ว
ว้ายไม่ได้ นี่ซื้อผู้หญิงนี่
ใช่มัน นี่รอบนี้เราจะใส่แบบเบิ่มเบิ่ม นี่4ชิ้น
อ๋อ
ของผู้ชาย นี่ไงของผู้ชายมาละ ไปเว้ย แล้วเขาก็จะได้ ก็เฮียแล้ว
สีขาว
ได้เสื้อผู้หญิงมา แต่ก็ได้อยู่อีก150 บาท เฮ้ย โอ้มาพอดีเลย แล้วก็ได้เลยเนี่ย อันเดียวนะ โอ้โห แต่หมุนวงนอกขนาดนี้
อืม
อดจ้า
เยอะจ้า
เกลือจ้า เอ้ย ขาดชิ้นหนึ่ง มันมีส่งจดหมายไป กระเป๋าเต็ม ไปเว้ย สุดท้ายหมดพอดี ปึ๊บ หมวก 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 ของใคร อุ๊ย โอ้โห มาอย่างนี้ ปิดฉากสวยๆไปไอ้หนุ่ม
โหถ้ารอบนี้เธอว่าได้คือโชคดีสุดๆเลยนะ ไม่แหละ ดวงน่าจะอันดับห้าจริงๆแหละ
เอ้า มีชุดอื่นอีกอะนี่ อ๋อเขานึกว่ามีแค่นั้น
ไม่ใช่
แต่ก็ไม่เท่ว่ะนะ
เมื่อกี้เท่อันนี้เท่นะ
อันนี้เหรอ
เออใช่
ไม่แพงด้วยอันนี้
เท่ เป่าเสือเกี่ยวได้วยเหรอ
ฮะ เป่าเสือไม่เกี่ยว เป่าเสือซื้อมา 2,500 ไงที่ราคาขึ้น
เอ้ยตอนนี้ต่อเสือกี่บาท
เขาขายอยู่35ไม่ออก
แล้วกี่ถึงออก
ไม่รู้ ก็อยู่ที่ลูกค้าเลย นี่ได้มาเลย
อุ้ย 35 เลยอ่ะตอนแรกแบบสมสารแบบที่รักเราจะขายต่อเสือเท่าไหร่ดี
โอเคคลิปนี้คุ้มเดี๋ยวไปฟังเพลงผมเยอะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ไปแล้วบายครับ